ชุดนี้เป็นชุดคำตอบที่เป็นองศาซะส่วนใหญ่ เป็นเรื่องของมุม มาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยตอบเซตาเท่ากับ 90 องศา คำถามที่ถามเรื่องมุมของเซตาจะมีอยู่ 3 ข้อที่คำตอบไม่ซ้ำ เพราะนั้นถ้าเจอเซตาถามเกี่ยวกับเซตาก็เลือกตอบเลย มีคำตอบ 90 องศา 60 องศา แล้วก็ 23.8 องศา อันนี้เลือกตอบได้เลยนะครับ ถ้าเจอถามเกี่ยวกับเซตา ถ้าเจอมุมเซตาก็มี 90 60 23.8 มุมเซตา 90 60 23.8 ถามมุมเซตาคำตอบจะมี 90 60 23.8 องศา ข้อนี้คือข้อ 2 ของมุมเซตาก็คือตอบ 23.8 องศา ส่วนข้อต่อไป ถามมุมแอลฟาแต่คำตอบไม่ซ้ำ ถ้าเจอ 58 องศา ก็เลือกตอบเลย 58 องศา เจอคำตอบ 58 องศา ตอบได้เลย 58 องศา คำตอบไม่ซ้ำ ข้อต่อไปดูรูปนะครับ อันนี้ถามมุมแอลฟา มุมแอลฟากับแรง F ถ้าเจอรูปเป็นรูปตัว L กลับกันสองข้าง สลับกัน ถามมุมแอลฟากับแรง F ให้ตอบข้อ 3 อันนี้คำตอบทั้งสองข้อคือตอบข้อ 3 มุมแอลฟากับแรง F ก็จะมีหรือจะจำคำตอบก็ได้ถ้าเจอคำตอบเรียงจากน้อยไปมาก ก็ตอบข้อ 3 หรือเจอคำตอบจากมากไปน้อย ก็ตอบข้อ 3 อย่างเช่นข้อนี้คำตอบเรียงจาก 0 30 60 90 ให้ตอบ 60 ถ้าเจอคำตอบ 90 60 30 0 ให้ตอบ 30 จำที่คำตอบก็ได้ถ้าคำตอบเรียงน้อยไปมาก กับมากไปน้อยให้ตอบข้อ 3 ส่วนข้อต่อไปคำถามชุดนี้มี 2 ข้อที่เป็นรูปแบบเดียวกันมีแรงดึง F ถ้าคำถามถามรอบจุด A หาค่าสูงสุดรอบจุด A ให้ตอบ 70 องศา ค่าสูงสุดรอบจุด A ตอบ 76 องศา ค่าสูงสุดรอบจุด A ตอบ 76 องศา ถ้าถามน้อยสุดรอบจุด A ตอบ 166 ลงท้าย 6 ทั้งสองข้อนะ ถ้าถามค่าน้อยสุดให้ตอบค่ามากสุดก็คือ 166 แต่ถ้าถามค่าสูงสุดให้ตอบ 76 ถามค่าน้อยที่สุดตอบ 166 ถามค่าน้อยตอบมากสุด ถามค่าสูงสุดตอบ 76 ข้อต่อไปถามมุมเซตา ก็ถามมุมเซตาก็หนึ่งในคำตอบนั้นคือ 60 องศา มี 60 90 แล้วก็ 23.8 ข้อนี้ถามมุมเซตาตอบ 60 องศา มีข้อเดียวจำเลยนะครับ ชุดต่อไปเป็นชุดของความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนเป็นเมตร แล้วก็เป็นมิล ข้อแรกจำเลยคำตอบไม่ซ้ำ คำตอบหน่วยเป็นเซนติเมตร มีข้อเดียวที่หน่วยเป็น cm อันนี้จำเลย 70 cm เจอ 70 cm ก็ตอบเลย อันนี้ตอบ 70 cm 70 cm ข้อต่อไปคำตอบก็ไม่ซ้ำ ถ้าเจอชุดคำตอบในวงเล็บ เป็นคู่ของพิกัด x y ให้ตอบ 5 คู่กับ 2.57 5 คู่กับ 2.57 5 คู่กับ 2.57 ข้อต่อไปก็คำตอบไม่ซ้ำตอบ 12 เมตร เจอ 12 เมตรก็ตอบเลย 12 เมตร 12 เมตร ข้อต่อไปคำตอบไม่ซ้ำ เจอ 54.54 เจอ 51.54 ก็ตอบเลย 51.54 มิลมิล 51.54 mm 51.54 mm นะครับ เจอคำตอบเลือกเลย 51.54 mm ข้อต่อไป ชุดนี้มี 2 ข้อ เป็นเรื่องของหาจุดเซนทรอยด์ถามแนวแกน x ตอบ 7.22 ถามแนวแกน x ตอบ 7.22 ถามแนวแกน x ตอบ 7.22 ถามแนวแกน y ตอบ 9.56 ถามแนวแกน y ตอบ 9.56 แกน y ตอบ 9.56 ชุดต่อไปมี 3 ข้อ ให้ดูจำรูปด้วยนะครับ หาพิกัดศูนย์กลาง ถ้าเจอรูปแบบนี้ ถามแกน x ตอบ 0.147 ถามแกน x ตอบ 0.147 x 0.147 y 0.268 y 0.268 y 0.268 z 0.284 z 0.284 z 0.284 อันนี้ถามพิกัด x y นี่จำเลย 43 คู่กับ 11 คำตอบไม่ซ้ำ 43 คู่กับ 11 43 คู่กับ 11 43 คู่กับ 11 ชุดนี้มี 2 ข้อ จะถาม x กับ z เมื่อกี้ถาม x กับ y คราวนี้ถาม x กับ z แต่รูปไม่เหมือนกัน อ๋อไม่ใช่ คำถามแบบนี้จะมี 2 ชุด ชุดนี้มี 2 ข้อ แต่ รูปของคำถามคล้ายๆกัน ชุดนี้จะถาม x z ชุดต่อไปจะถาม x y ชุดนี้ ถ้าเจอ x ถ้าเจอรูปแบบนี้ ถามแกน x ตอบ 3 ถามแกน z ตอบ 3.5 แกน x ตอบ 3 แกน z ตอบ 3.5 แกน x ตอบ 3 แกน z ตอบ 3.5 ต้องจำรูปด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้ถ้าเจอรูปแบบนี้ ซึ่งรูปคล้ายกับด้านบน ถ้าเจอรูปนี้จะถาม x กับ y ถ้าเจอ x ตอบ 2.5 เจอ y ตอบ 3 เจอ x ตอบ 2.5 ถาม y ตอบ 3 ถาม x ตอบ 2.5 ถาม y ตอบ 3 ถาม x ตอบ 2.5 ถาม y ตอบ 3 ถาม x ตอบ 2.5 ส่วนชุดนี้มี 2 ข้อ ถามที่จุด A กับจุด B ถ้าถาม A ตอบ 7.43 ถาม A ตอบ 7.43 ถาม A ตอบ 7.43 ถาม B ตอบ 6.57 ถาม B ตอบ 6.57 ถาม B ตอบ 6.57 ข้อต่อไป จำคำตอบเลย 0.6 เมตร 0.6 เมตร คำตอบไม่ซ้ำ 0.6 เมตร 0.6 เมตร 0.6 เมตร เจอที่ไหนตอบเลย 0.6 เมตร ข้อต่อไปคำตอบไม่ซ้ำ ถ้าเจอคำตอบที่มี L คู่กับ H L คู่กับ H ให้ตอบเลยเหมาะสมทุกข้อ ตอบเหมาะสมทุกข้อ ถ้าเจอคำตอบ L คู่กับ H ให้ตอบเหมาะสมทุกข้อ เหมาะสมทุกข้อ ข้อต่อไปข้อสุดท้าย อันนี้จำเลย 4.14 เมตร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 